เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมังงะฝึกภาคนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับต้องฝึก1 ล้านปีอย่างเทพในตอนที่ 77.2 นะครับ และนี่ก็เพจผู้แปลนะครับ เอาละครับ เข้าคลิปเลยครับ
นี่มันพลังบ้าอะไรวะเนี่ย ศิษย์พี่เป็นถึงผู้ฝึกฝนการสร้างแกนกลาง แต่เขาตอบโต้ไม่ได้เลยสักนิด เป็นไปได้ยังไง เพียงแค่การเคลื่อนไหวของมันก็สามารถฆ่าศิษย์พี่ได้เลย แถมศิษย์พี่ยังทำอะไรไม่ได้อีก
เปลวไฟใต้พิภพมันกินพลังของฉันไปเยอะมาก มันยากที่จะรับมือกับคนสามคน ฉันหวังว่าอีกสองคนจะกลัวและหนีไป
ศิษย์พี่
อย่าไป นายไม่สามารถแตะต้องเขาได้ ถ้านายโดนเพียงเล็กน้อย นายสามารถตายได้เลย ตอนนี้ก็เป็นนายทั้งคู่
กำลังสำรองของหัวหน้านิกายส่งมาถึงแล้ว
แย่ละสิ กำลังสำรองของพวกมันมาถึงแล้ว พวกนายจะรอดหรือตายก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน เอาคืนไป คราวนี้ฉันเจอปัญหาใหญ่แล้ว จากใช้เปลวไฟใต้พิภพสองสามครั้ง ที่ใต้ดินของหุบเขาที่14ฉันรู้ว่าเปลวไฟเย็นเป็นทรัพยากรที่หมดสิ้นไป ทุกครั้งที่ฉันใช้มันจะเหลือน้อยลง แต่ก็เพราะพวกมันทั้งสามไม่หยุดไล่ตามฉัน ฉันจึงต้องใช้มัน ตอนนี้สีของเปลวไฟเย็นภายในแกนกลางต้นแบบเริ่มจางลงแล้ว ทุกครั้งที่ใช้แกนต้นแบบมันจะหดตัวทีละน้อย เปลวไฟเย็นมาจากแกนกลางต้นแบบ หากฉันใช้มันหลายครั้งเกินไปก่อนที่ฉันจะขึ้นสู่การสร้างแกนกลาง แน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อแกนต้นแบบและส่งผลต่อการทะลวงขั้นต่อไป หุบเขาที่14ฉันไม่ได้ใช้พลังจริงๆ ฉันอาศัยแค่อุณหภูมิแวดล้อมในการละลายน้ำแข็งเท่านั้น แต่เมื่อใช้เพื่อสังหารศัตรู เปลวไฟหมดลงมากกว่าปกติหลายเท่าตัว ตอนนี้ผู้ฝึกฝนการสร้างแกนกลาง7หรือ8คนมาช่วยพวกมันไปแล้วและหนึ่งในนั้นอยู่ในขั้นกลางของการสร้างแกนกลาง ฉะนั้นสิ่งที่ฉันควรจะทำตอนนี้คือหนี เพราะฉันยังไม่ถึงขั้นของการสร้างแกนกลาง ฉันควรระวังไว้ และไม่ควรใช้เปลวไฟเย็นในตอนนี้ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าแกจะหนีจากรัฐบาลไทยไปได้ยังไง สำหรับการฆ่าผู้อาวุโสของนิกายชั่วร้าย ถึงแกจะหลบหนีไปยังมุมที่ห่างไกลที่สุดของโลก แกก็ยังต้องตายอยู่ดี คำสาปสัญลักษณ์สีทอง น่าสนใจ ฉันไม่ได้พบกับหนูที่น่าสนใจมานานแล้วด้วยสิ มันหนีไปแล้ว ไปจับตัวมันมา เป็นเวลา3 ปีแล้ว ไม่มีข่าวคราวของหวังหลินเลยตั้งแต่เขาจากไป ฉันติดอยู่ที่นี่พร้อมกับผลไม้และสมุนไพรทางจิตวิญญาณมา3 ปีแล้ว ฉันอยากรู้จังว่าฉันจะได้ออกไปเมื่อไหร่ ถ้าหวังหลินตายไปที่นั่น ฉันก็จะต้องตายไปด้วยคนสิ บางทีหวังหลินอาจจะปรากฏตัวขึ้น จากนั้นเขาก็พาฉันออกไปจากที่นี่ก็ได้ หรือว่าเขาออกจากทะเลเสี่ยวโม่ไปและเขาลืมฉันอยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกได้ถึงเลือดของฉัน ฉันมองเห็นหุบเขาแล้ว เมื่อฉันเข้าสู่อาเลมังกรแยกที่9ของหลี่มู่หวัง ฉันก็หลีกหนีจากสิ่งนี้ได้สักพักแน่ บ้าเอ้ย ฉันไม่น่าประมาทมันเลย <laughs> มันน่าทึ่งมากที่แกสามารถรักษาระดับพลังของแกได้จนถึงตอนนี้ แต่แกต้องพบกับจุดจบที่เลวร้ายเพราะแกมายุ่งกับนิกายชั่วร้ายเอง มันมีคนช่วยด้วย โอ้ มันมีคนช่วยด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหนีมาที่นี่